การใช้งานระบบลงคะแนนเลือกตั้งกรรมการสัตวแพทยสภาวาระปี พ.ศ. 2567 ถึง 2570 สมาชิกผู้มีสิทธิเลือกตั้ง สามารถเข้าใช้งานได้ 2 วิธีดังนี้ 1. ทางแอปพลิเคชัน One Platform 2. ทางเว็บไซต์ SpaceVote การเข้าสู่ระบบด้วยวิธีที่ 1 ผ่านแอปพลิเคชัน One Platform สามารถดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน One Platform ได้โดยทางลิงก์หรือสแกน QR Code ดังภาพประกอบ เมื่อทำการดาวน์โหลดและติดตั้งแอปพลิเคชัน One Platform เรียบร้อยแล้ว ระบบจะแสดงหน้าให้กรอกอักษรย่อขององค์กรที่ต้องการเข้าถึง โดยในช่องที่ 1 ให้กรอกอักษรย่อองค์กร VET เพื่อเข้าถึงบัญชีองค์กรของสัตวแพทยสภา เมื่อกรอกข้อมูลเรียบร้อยแล้วให้กดปุ่มดำเนินการต่อ ในกรณีที่ขึ้นหน้าต่างอักษรย่อองค์กรของท่านไม่ถูกต้อง กรุณากรอกอักษรย่อใหม่อีกครั้ง เมื่อเข้าสู่บัญชีองค์กรสัตวแพทยสภา ระบบจะแสดงหน้าให้กรอกข้อมูลเพื่อยืนยันการเข้าระบบขององค์กรดังภาพประกอบ ช่องที่ 1 กรอกข้อมูลลงในช่องเลขบัตรประจำตัวประชาชน ช่องที่ 2 กรอกข้อมูลลงในช่องหมายเลขโทรศัพท์มือถือเพื่อรับรหัส OTP ช่องที่ 3 ให้กดที่ปุ่มยอมรับ ข้าพเจ้ายอมรับข้อกำหนดการใช้บริการ One ID และนโยบายคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคล เมื่อกรอกข้อมูลครบถ้วนแล้ว สามารถกดปุ่มดำเนินการต่อได้ ระบบจะแสดงหน้าให้กรอกรหัส OTP สำหรับยืนยันหมายเลขโทรศัพท์มือถือของท่านดังภาพประกอบ ช่องที่ 1 ให้กรอกข้อมูลรหัส OTP 6 หลักที่ได้รับมาจากหมายเลขโทรศัพท์มือถือที่ระบุไว้ กดปุ่มดำเนินการต่อ หากกรอกข้อมูลรหัสไม่ถูกต้องจะไม่สามารถเข้าสู่ระบบได้ กรณีที่กดดำเนินการต่อ แต่ไม่สามารถเข้าสู่หน้ายืนยันรหัส OTP ได้ จะแสดงดังภาพประกอบหากระบบแจ้งเตือนไม่พบข้อมูลในฐานข้อมูลการลงทะเบียน สามารถติดต่อศูนย์ประสานงานการเลือกตั้งสัตวแพทยสภาได้ หรือสามารถกดแจ้งปัญหาการใช้งานเข้าสู่ระบบผ่าน Google Forms การเข้าสู่ระบบด้วยวิธีที่ 2 ผ่านเว็บไซต์ spacevote ให้พิมพ์ spacevote.one.th เพื่อเข้าสู่ระบบลงคะแนนเลือกตั้ง ระบบจะแสดงหน้าประเภทการเข้าสู่ระบบดังภาพประกอบ ให้เลือกเข้าสู่ระบบสัตวแพทยสภา ระบบจะแสดงหน้าให้กรอกข้อมูลเพื่อเข้าสู่ระบบลงคะแนนเลือกตั้ง ช่องที่ 1 ให้กรอกข้อมูลเลขบัตรประจำตัวประชาชน 13 หลัก ช่องที่ 2 ให้กรอกหมายเลขโทรศัพท์มือถือเพื่อรับรหัส OTP จากนั้นให้กดปุ่มเข้าสู่ระบบ กรณีที่ไม่สามารถเข้าสู่ระบบได้ ให้ติดต่อศูนย์ประสานงานการเลือกตั้ง สำนักงานสัตวแพทยสภา พร้อมกรอกข้อมูลคำร้องแจ้งสัตวแพทยสภา ผ่าน Google Form โดยการสแกน QR Code ดังภาพ ระบบจะแสดงหน้าให้กรอกรหัส OTP สำหรับยืนยันหมายเลขโทรศัพท์มือถือของท่าน ดังภาพประกอบ ช่องที่ 1 ให้กรอกข้อมูลรหัส OTP 6 หลักที่ได้รับมาจากหมายเลขโทรศัพท์มือถือที่ระบุไว้ กดปุ่มดำเนินการต่อ หากกรอกข้อมูลรหัสไม่ถูกต้องจะไม่สามารถเข้าสู่ระบบได้ เมื่อเข้าสู่ระบบสำเร็จ ระบบจะแสดงรายการลงคะแนนเลือกตั้ง กรรมการสัตวแพทยสภาวาระปี พ.ศ.
2567 ถึง 2570 ดังภาพประกอบ ให้กดที่ปุ่มลงคะแนนเพื่อเข้าสู่รายการลงคะแนนเลือกตั้ง กรณีที่ต้องการดูรายงานจำนวนผู้มาใช้สิทธิเลือกตั้ง สามารถกดปุ่มรายงานจำนวนผู้ใช้สิทธิเลือกตั้ง การเรียกดูรายชื่อผู้สมัครก่อนทำการลงคะแนน เมื่อกดปุ่มลงคะแนน ระบบจะแสดงหน้ารายการลงคะแนนเลือกตั้ง ดังภาพประกอบ สามารถกดดูเอกสารแนะนำตัวผู้สมัครรับเลือกตั้ง เพื่อดูรายละเอียดของผู้สมัครได้ เมื่อถึงเวลาลงคะแนนเลือกตั้ง สามารถกดปุ่มเข้าสู่ระบบลงคะแนนเลือกตั้ง e-voting ได้ เมื่อกดดูเอกสารแนะนำตัวของผู้สมัครรับเลือกตั้ง ระบบจะแสดงรายชื่อและหมายเลขของผู้สมัครทั้งหมด ดังภาพประกอบ 1. สามารถกดเพื่อดูรูปของผู้สมัครรูปแบบขนาดใหญ่ 2. สามารถกดปุ่มเอกสารแนะนำตัวเพื่อดูรายละเอียดของผู้สมัครได้ กรณีที่มีผู้สมัครจำนวนมาก สามารถเลือกดูหน้าถัดไปได้ ตัวอย่างภาพผู้สมัครรูปแบบขนาดใหญ่ ตัวอย่างเอกสารแนะนำตัว ท่านสามารถกดดาวน์โหลดเอกสารแนะนำตัวของผู้สมัครได้ เมื่อกดเข้าสู่ระบบลงคะแนนเลือกตั้ง e-voting ระบบจะแสดงข้อกำหนดการใช้บริการและนโยบายคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลดังภาพ หากทำความเข้าใจเรียบร้อยแล้ว ให้กดปุ่มยอมรับ ข้าพเจ้ารับทราบข้อกำหนดการใช้บริการ และให้กดที่ปุ่มข้าพเจ้ายินยอม เพื่อเข้าสู่หน้าลงคะแนนต่อไป กรณีที่ยังไม่ต้องการลงคะแนนเลือกตั้ง สามารถกดปุ่มยกเลิกได้ การลงคะแนนในบัตรเลือกตั้ง เมื่อเข้าสู่ระบบ ระบบจะแสดงหน้าบัตรลงคะแนนเลือกตั้งกรรมการดังภาพ 1. สามารถกดดูภาพผู้สมัครรับเลือกตั้งแบบขยายใหญ่ได้ 2. สามารถกดเอกสารแนะนำตัวเพื่อดูรายละเอียดเอกสารแนะนำตัวผู้สมัคร 3. สามารถกดที่ช่องสี่เหลี่ยมสำหรับเลือกลงคะแนนเสียงให้ผู้สมัครที่ต้องการ 4. สามารถกดล้างการเลือกทั้งหมด หากต้องการเลือกลงคะแนนใหม่ทั้งหมดได้ 5. กรณีไม่ต้องการลงคะแนนให้กดงดออกเสียงได้ 6. หากต้องการดูข้อมูลและเลือกผู้สมัครเพิ่มเติม สามารถกดถัดไปได้ 7. ระบบแสดงจำนวนผู้สมัครที่ถูกเลือกแล้ว ท่านสามารถเลือกได้ไม่เกิน 22 คน 8. ระบบแสดงรายชื่อผู้สมัครที่ถูกเลือก โดยเรียงตามลำดับหมายเลข 9. เมื่อเลือกผู้สมัครเรียบร้อยแล้ว ให้กดปุ่มดำเนินการต่อ การยืนยันการลงคะแนน ระบบจะเข้าสู่หน้าตรวจสอบข้อมูล หากต้องการแก้ไขสามารถกดคลิกที่นี่เพื่อแก้ไขบัตรเลือกตั้งได้ หากไม่ต้องการแก้ไขการลงคะแนนให้กดยืนยันการส่งบัตรเลือกตั้ง ระบบจะแจ้งเตือนให้กดยืนยันอีกครั้ง ดังภาพ หากต้องการส่งบัตรเลือกตั้งให้กดคำว่าใช่ เพื่อเป็นการยืนยัน หากต้องการกลับไปหน้าตรวจสอบข้อมูลสามารถกดไม่ใช่ เพื่อกลับไปหน้าตรวจสอบข้อมูล เมื่อกดยืนยันการส่งบัตรเลือกตั้งแล้ว ระบบจะแสดงข้อมูลรายละเอียดดังภาพประกอบ 1. ชื่อ สมาชิกผู้มีสิทธิเลือกตั้ง 2. แสดงรหัสบัตรเลือกตั้งของสมาชิก 3. แสดงชื่อ อีเมล ที่ได้รับข้อมูลรายละเอียดการลงคะแนนเลือกตั้งจากทางระบบ 4. สามารถกดปุ่ม ท่านสามารถปิดหน้าต่างนี้ได้ 5. หากต้องการดูจำนวนผู้ใช้สิทธิเลือกตั้งทั้งหมด สามารถกดไปยังหน้ารายการจำนวนผู้ใช้สิทธิเลือกตั้งได้ การเรียกดูรายงานจำนวนผู้ใช้สิทธิเลือกตั้ง ท่านสามารถเข้าดูผลการลงคะแนนเลือกตั้งได้ตั้งแต่วันที่ 13 มีนาคม 2567 เวลา 10 นาฬิกาเป็นต้นไป เมื่อถึงเวลาลงคะแนน สามารถดูรายงานจำนวนผู้ใช้สิทธิเลือกตั้งได้ โดยสามารถดูคำแนะนำของการลงคะแนนเลือกตั้ง ได้ทั้งรูปแบบ PDF และรูปแบบวิดีโอ การเรียกดูผลการลงคะแนน เมื่อถึงเวลาประกาศผลการลงคะแนนเลือกตั้ง สามารถกดดูผลรวมการลงคะแนน เพื่อดูรายละเอียดผลรวมการลงคะแนนได้ และสามารถกดดูรหัสบัตรเลือกตั้งได้ที่ ดูข้อมูลการรักษาความปลอดภัยบัตรเลือกตั้งของท่าน เมื่อกดดูผลรวมการลงคะแนน ระบบจะแสดงหน้าผลการลงคะแนนทั้งหมดดังภาพ ท่านสามารถกดกลับเพื่อย้อนกลับไปยังหน้ารายการลงคะแนนทั้งหมดได้ เมื่อกดดูข้อมูลรักษาความปลอดภัยบัตรเลือกตั้งของท่าน ระบบจะแสดงข้อมูล โดยมีรายละเอียดดังภาพ หากต้องการ Transaction ID ให้กดที่สัญลักษณ์คัดลอกได้ และสามารถกดตกลงได้เมื่อต้องการออกจากการดูรายละเอียดข้อมูลการส่งบัตรเลือกตั้ง